ครับสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม ที่เข้ามาติดตามรับชมครับ วันนี้ผมเอาเลสหลวงพ่อรวยนะครับผม วัดตะโกนะครับผมจังหวัดอยุธยานะครับ เอามาให้ได้ดูได้ชมกันนะครับผมสร้างเมื่อปี 2561 นะครับผม รุ่นนี้รุ่นรวยทรัพย์พันล้านนะครับผม ชื่อดีมากเลยนะครับผม เป็นรุ่นไตรมาสนะครับผม เนื้อเงินลงยาครับ รุ่นนี้สวยงามมากนะครับผม ก็ออกจะดำๆหน่อยนะครับผมเพราะว่าผมใช้เองครับ รุ่นนี้ออกวัด ประมาณ 4,000 นะครับผม ที่ผมเอามาให้ดูก็จะเป็น4 บาทนะครับผม ราคาจองก็อยู่ประมาณ 4,000 นะครับผม เริ่มหายากแล้วนะครับผม รุ่นนี้ครับ สวยนะครับผมด้านหน้าของเลสรุ่นนี้นะครับผม ก็จะมียันอยู่ทั้งสองฝั่งเลยนะครับผมทั้งฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวานะครับผม รุ่นนี้เป็นรุ่นไตรมาสนะครับผม เลสหลวงพ่อรวยท่านจะดังมากเลยนะครับผมในพื้นที่แล้วก็ ทั่วประเทศแล้วครับผมผมคิดว่าถ้าเป็นเลสก็ต้องหลวงพ่อรวยแล้วครับผม หลวงพ่อรวยวัดตะโกแล้วครับผมท่านจะมีชื่อเสียงเรื่อง เลสมากเลยนะครับผม เดี๋ยวผมจะเอากล้องส่องให้กับ ทุกท่านได้ดูได้ชมกันแบบชัดๆนะครับผม ใบหน้าของท่านนะครับผม ชัดเจนมากนะครับผมหลวงพ่อรวยครับ หน้าตาท่านสวยมากเลยนะครับผม หน้าตาท่านเมตตามากเลยครับ ก็จะเป็นยันนะครับผม ก็จะอยู่ทั้งฝั่งซ้ายแล้วก็ ฝั่งขวาของ เลสเลยนะครับผม สวยงามมากนะครับผมรุ่นนี้ครับ ยันก็จะนูนๆออกมาหน่อยนะครับผมยัน หลวงพ่อรวยนะครับผมเดี๋ยวผมจะให้ดูโค้ดนะครับผมก็จะมีโค้ดอยู่ด้านบนด้วยนะครับผม ด้านบนของเลสนะครับผม จะมีโค้ดตอกอยู่นะครับผม มองไม่ค่อยชัดครับเดี๋ยวให้ดูอีกรอบหนึ่งครับ เป็นโค้ดกอไก่นะครับผม อยู่ด้านบนของเลสนะครับผม ด้านหลังก็จะเป็นยันนะครับผมแล้วก็จะเป็นตัวหนังสือครับ ตัวหนังสือแล้วก็ยันนะครับผมคือแบบคมชัดมากเลยนะครับผม ต่อโค้ดด้วยนะครับผมด้านหลังครับ จะมีโค้ดอยู่ด้านหลังแล้วก็ด้านบนของ เลสนะครับผม หลวงพ่อรวยวัดตะโกนะครับผม ที่เขียนไว้นะครับผม ก็จะเป็นยันของท่านนะครับผมอยู่ฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวาเหมือนกันนะครับผม ด้านหลังของเลสนะครับผม ต่อโค้ดคำว่ารวยนะครับผม แล้วก็พศ 2561 นะครับผม รุ่นนี้เป็นรุ่นไตรมาสนะครับผม หลวงพ่อรวยถ้าสร้างรุ่นไตรมาสนะครับผม ก็จะได้รับความนิยมมากเลยนะครับผม เพราะว่ารุ่นไตรมาสก็จะปลุกเสก3 เดือนนะครับผม ค่านิยมก็เลย เยอะกว่าทุกรุ่นนะครับผมที่ท่านสร้างนะครับผม เลสหลวงพ่อรวยท่านดังทั่วประเทศนะครับผมของท่านนะครับผม ผมคิดว่าอันดับหนึ่งเลยด้วยซ้ำไปนะครับผมเลสหลวงพ่อรวยวัดตะโกนะครับผม ขอบคุณเพื่อนๆนะครับผมที่เข้ามาติดตามรับชมครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ